เจริญพรสาธุชนญาติโยมคนใจบุญทุกท่าน วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา ทางคณะสงฆ์อำเภอปากช่อง นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเมธีสุตตาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอปากช่อง เจ้าอาวาสวัดคีรีวัน ได้ถวายเครื่องอุปโภคบริโภค แก่วัดเทวรูปทรงธรรม ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีข้าวสารจำนวน สิบ ถุง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน หก ลัง น้ำดื่มจำนวน สิบ แพ็ค เพื่อปรุงหุงหาอาหาร เนื่องจากทางสาธารณสุขตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน เก้า ราย ในชุมชนบ้านใหม่สามัคคี ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นเหตุให้ทางวัดงดออกรับบิณฑบาตชั่วคราว ทางคณะสงฆ์อำเภอปากช่อง ร่วมกับโครงการมอบธรรมมอบทาน มีความห่วงใย จึงเข้าช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้น โดยมีหลวงพ่อพระครูสถานธรรมธร เจ้าคณะตำบลหมูสีเขตสอง เจ้าอาวาสวัดเทวรูปทรงธรรม พร้อมภิกษุสามเณร เข้ารับถวายปัจจัย พร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคดังกล่าว
บ้านใหม่ของเราเนี่ยพอดี มีหมอหมอมาตรวจ พบว่าติดโควิด สิบเก้า ติดไปเก้าคนแล้วเสร็จแล้วก็เลยแล้วเอาไป แล้วก็ยังมีพวกที่ว่าเขาเรียกอะไรคัดกรอง รวมกันแล้วอีกสี่สิบกว่าคนก็เอาไปไว้ที่วัดศรีมาลัย
ครับ
แล้วก็ให้รักษาตัวเองบ้างอยู่ที่นี่ในบ้านบ้าง แต่ไอ้ทั่วไอ้คนที่ติดจริงๆนะเก้าคน
อืม
ก็ผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเขาก็ดูแลเอาไปทีนี้พอเราไปบิณฑบาตทุกวันนั่นแหละ พอมาตรวจเจออย่างนี้ก็เลย งดบิณฑบาตนะเพราะว่าเสี่ยงต่อการที่จะเข้าไปนั้นก็ดีครับ
มีพระจำนวน
พระมี มีพระห้ารูปแล้วก็เณรสี่แล้วมาชีหนึ่ง รวมเป็นแล้วสิบนั่นแหละ
พระ พระฉีดวัคซีน
อ่า
ครบสองเข็มแล้ว
สองเข็มแล้วอ่า
แม่ชีล่ะแม่ชีฉีดครบยัง
ไม่ไม่ฉีด ไม่ฉีดยังไม่ครบเลย
ยังไม่ได้ฉีดอ่าอ่า
ยังเหลืออีกเข็มหนึ่งก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกเดือนหน้า
แต่ว่าเข็มแรกฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว
อ่าอืม
อ่า
อ่าทีนี้วันนี้ ก็เมื่อไม่รับบิณฑบาตก็คณะสงฆ์ ได้ทราบข่าวก็ห่วงใยได้นำ
ร่วมโมทนา
เครื่อง ขบฉัน
สาธุสาธุสาธุ
อาหารแห้งเท่าที่พึงจะหาได้ที่เห็นอยู่ตรงนี้เพื่อ มาถวายไว้ให้พระสงฆ์องค์เณรได้ขบได้ฉันเท่าที่พึงจะเป็นไปได้ให้ญาติโยมได้ปรุงนะครับไม่เป็นไร
ก็มีแค่นี้แหละก็อยู่กันแค่นี้ต่างคนต่างอยู่อยู่คนละกุฏิเพราะเรา
ครับ ดี
เราอยู่แยกกัน
อืม
แล้วทีนี้ตอนเช้ามาพอไม่รับบาตรก็จะมีโยมมาเนี่ยตักบาตรตรงเนี้ยเขาเขาจะเอามาให้
อืม ระวัง
แล้วเสร็จแล้วพอรับไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้พระลูกวัดมารับ มารับไป
ครับ
ต่างคนต่างฉันไม่ได้ฉันรวมกัน
ครับ ครับ
ขอขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ที่ได้มา อำนวยความสะดวกกันเล็กน้อยก็ยังดีครับเล็กๆน้อยๆก็ช่วยเหลือกันไป
ครับ
ว่าคิดว่าวันที่ประมาณเราจะเก็บตัวนี้ไว้ประมาณวันที่ วันที่สิบสิบสี่ สิบสี่นั่นแหละประมาณนั่นแหละสิบสามสิบสี่เดือนเดือนหน้าถึงถึงจะ ถึงจะดูอีกทีหนึ่ง ถึงจะตรวจอีกทีหนึ่ง ก็คง แค่นี้เนาะ
ในครั้งนี้ทางวัดเทวรูปทรงธรรมมีกำหนดกักตัว สิบสี่ วัน ตามกำหนดเพื่อให้ความร่วมมือตามแนวทางปฏิบัติของสังคม หากท่านใดมีความประสงค์จะช่วยเหลือทางวัดเทวรูปทรงธรรม และผู้ได้รับผลกระทบจากภาวะแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และในสถานที่อื่นๆ ทางคณะสงฆ์อำเภอปากช่อง โครงการมอบธรรมมอบทาน ยินดีเป็นอีกหนึ่งช่องทาง เพื่อเป็นสื่อกลางในการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นดังกล่าว สามารถติดต่อได้ที่ข้อมูลข้างล่างนี้ ขอเจริญพร